มึงแกล้งกูอะ มึงแกล้งกูอะ ก็ขอสวัสดี มาแปลกหน่อย หนุ่มสาวทั้งหลายอยู่ในเกม RoV และรายการ เฮ้ย GG2O เกมเชี่ยอะไรสักอย่างเนี่ย กูลืม
Duo Game Review.
เกือบตาย โอ้ Jesus แล้วกูเพิ่งได้ตัวละครมาใหม่ น้องฉินหรือเปล่าไม่รู้ ก็กูจำไม่ได้ แล้วกูได้ตกแต่งอะไรเรียบร้อย น้องมังกรสีทองตัวน้อยน่ารัก โอ้โห กูเจอไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว กูเกลียดตัวเชี่ยนี่มากเลย ไปฆ่าได้เลือดเลยนะไอ้เหี้ย มา อุ๊ย อุ๊ย เจาะเกราะกู ไอ้เหี้ยเจาะเกราะกู เจ็บนะ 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 กูเจ็บนะ กูเจ็บ กูบอกว่ากูเจ็บ โอ้โห ผิดที่ ผิดที่ ผิดทาง ผิดที่ ผิดเวลา โอ้ย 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 โอ้โห มันผิดที่นะ สกิลผิดที่นะ เขียนติดแล้ว โอ้ย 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 กระตุก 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 ตาย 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 กูตาย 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 75 อ่ะ เลือกสักอย่างเลยมึงอะ เน็ตค่ายนี้ไอ้เหี้ย เอาเข้าไป เอาเข้าไป ไป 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 เอาสกิลมา เอาสกิลมา โอเค ได้ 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 ได้อยู่ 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 เอาคืนแหม่ม โอ้ย โดนป้อมตีตายนะเนี่ย โอ้ จีส เกือบตาย เจ็บนี้อีกนาน มาเล่นอะไรตรงเสื้อนี่ลูก โอ้ยเน็ต เน็ต โอ้โห ปิง 100 ปิง 100 มึงคิดจะปิงเป็น 100 เลยอะ ใจคอมึงคิดอย่างนั้นเลยอะ เคลียร์คีปแบบว่องไว เฮ้ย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  รอมึงใช้ skill เสร็จเนี่ย ไปไกลๆเลย skill มึงกวนตีนมาก เกลียด skill มึงมาก เกือบตายแม่มเอ้ย เคลียร์อย่างเดียว ตีป้อม อ่ะ โอ้โห ไวโอ ทำไมไวโอปืนมันน่ากลัวจังวะ เหี้ยไวโอปืนโคตรน่ากลัว เอ้ย เออ อืม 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 เออ เจ็บ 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 โอ้โห แพนด้ารีบปาไปเลย เอา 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 โอ้โห โอ้โห ปิงเป็น 100 ปิงเป็น 100 อ่ะ เน็ตโก เน็ตค่ายเหี้ยอะไรเนี่ย อือหื ปิงเป็นร้อย ฉินโคตรแรง ตีโคตรแรงแต่บางชิบหาย โอ้โห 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 โอ้ มึงปิง 99 เลยไหมสัตว์ กูท้าเลยเหี้ย ปิง 999 เลยไหม โอ้ย มาผิด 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 โอ้ย อุ้ย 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 ตาย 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 เชี่ย เกือบตาย โอ้ Jesus เกือบตายแม่ม โอ้ เกือบตาย มา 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 เลือดเต็มแล้ว เลือดเต็มแล้ว เอาไอ้ดอกนี่ก่อน เอาไอ้ดอกนี่ก่อน ป้อมแตก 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 ตีป้อมก่อนไหม ตีป้อมก่อนไหม ไวโอ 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 ตีป้อมก่อน ตีป้อมก่อน ไม่ต้องแล้ว ไม่ ต้องเลือกสองอย่าง กูอยากเน้นจบไวๆ ตีป้อม ซาเน็ตก็อยู่แถวนี้ ป้อมเราก็แตกไปเยอะแล้ว ป้อมมันแตกกันนิดหน่อย สองป้อมไหม สองป้อม มันแตกสองนะตอนนี้ ป้อมมันแตกสองอะ เฮ้ย เน็ตโก แวนเล่นอะไรอะ แวนเล่นกายภาพ โอเค โอ้ ด้านบน ใครมันกดอะไรอีก โอ้ย อยู่ไหน ไวโอไหน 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 โอ้ย เน็ต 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 โอ้ย ทำไมต้องเปลี่ยนเน็ตค่ายใหม่ด้วยวะไอ้เหี้ย โอ้ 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 ร้อย ร้อยแล้ว ร้อยแล้ว โอ้ ร้อยแล้ว โอ้ ร้อยแล้ว เน็ตร้อยแล้ว เน็ตร้อยแล้ว ร้อยแล้ว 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 เน็ตร้อยแล้ว เน็ตร้อยแล้ว ร้อยแล้ว ร้อยแล้ว มันร้อยแล้ว มันร้อยแล้ว ซานิ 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 ตายเหี้ย ฉินตี 500 ซานิสตี แป๊บนึง ซานิสคิวไป 7 ตี 9 คือซานิสแม่ง แพตช์ใหม่ คนคิดว่าแบบระดับแบบกากๆ ระดับ โว้ย มึงไม่ต้องเล่นมันหรอก มึงเล่นไงทีมแพ้เนี่ย คือถ้ามึงเล่นซานิสเป็นเว้ย ตีเก็บคิวได้ประมาณสัก 3 คิว แล้วมึงไปช่วยเพื่อนได้ประมาณสักเจ็ดรอบอะ ไอ้เหี้ย ยังไงทีมก็ชนะแน่นอน เปิดไฟฮะ เปิดไฟฮะ เฮ้ย เน็ต โดนสตัน ไอ้เหี้ย กูโดนสตัน เมื่อกี้โดนสตันหรืออะไร มองไม่เห็น ภาพโซโลดิเหี้ย เปิดไฟฮะ เฮ้ย มองไม่ชัด น่าจะสตันแหละ โอ้ย สกิลนี่หมุนดีจัง มึงมีปีกแต่มึงไม่บินนี่นะ
An enemy has been defeated. Shut down.
โอ้ย อีชะนีนี่โดนป้อมตีตายไปเถอะ เออ นั่นแหละ สวย เฮ้ย ฝั่งนู้นแบบโคตรน่ากลัว ปืนน่ากลัวมาก ปืนน่ากลัวมาก โอ้ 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 ปืนน่ากลัวอย่างแถมตีน่ากลัวอีก ไอ้เหี้ย แบบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะหาย ขี้ เพราะแบบอยากให้แรงหน่อยอะ โอ้ย เน็ต 160 170 อ่ะ เอาเข้าไป ทีมแพ้ ทีมแพ้เพราะเน็ตกู 200 ไม่ 200 ไม่ มึงจะทำกับทีมกูอย่างนี้ไม่ได้ ไอ้เน็ต เนี่ยสัตว์ ไม่ใช่ ถึงค่าแล้ว แรงนะ ตอนที่กูเล่นน่ะ มันไม่กระตุกเลย เน็ตอะไรวะ เออ น่า แต่โอ้โหย ไอ้เหี้ยเน็ตกาก กูโทษเน็ตก่อนเลย แม่งแบบปิง ปิง ปิง ปิงแบบปิงจริงๆอ่ะ หลักฐานมีอยู่จริงๆ หลักฐานเลย หลักฐานมี ไอ้เน็ตหัวควย มึงแบบ มึงแกล้งกูอะ มึงแกล้งกูอะ